ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นโจรต่างชาติ ฝันเห็นโจรต่างชาติแปลว่าอะไร ฝันเห็นโจรต่างประเทศ ช่วงนี้คุณดวงไม่ดีนะ อาจจะมีปัญหาเข้ามา อาจจะมีการทะเลาะวิวาท มีเรื่องไม่ดีเข้ามา อาจจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ระวังเนี่ยการทะเลาะวิวาท ตกงาน สอบตก อกหัก ตกงาน สอบตก อกหัก ตกงาน อุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุ หรือทะเลาะกับชาวบ้านได้ คุณมีพระแม่ตรีศักติคอยปกป้องคุ้มครอง อุมารัศมีสุรัสวตี คุณมีพลังของตรีศักติคอยปกป้องคุ้มครอง คุณมีเทพคอยดูแลมากมายทั้งพญานาค ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายคอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา คุณกำลังจะได้ของขวัญของฝาก กำลังจะได้ของขวัญของฝาก คุณมีเทพมีพระคุ้มครอง คุณมีพระมีเทพคอยคุ้มครอง ศัตรูจะพ่ายแพ้ ตอนนี้มีคนน่ะตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณ ตอนนี้มีคนตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณ แต่คุณสามารถที่จะเอาชนะได้ เพราะคุณเป็นคนเก่ง มีคนตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณนะ ให้คุณเนี่ยปล่อยวางไป คิดซะว่าแมวมันกัดหมามันฉี่ใส่ ให้คุณปล่อยวางไป ให้ระวังจะมีคนเนี่ยพยายามจะกลั่นแกล้งใส่ร้ายคุณหรือดิสเครดิตคุณ ให้ระวังจะโดนแย่งแฟน คุณดวงไม่ดีนะ อันนี้เป็นสิงโตหน้าคนกับกิฟฟิน เป็นสัตว์ในตำนานเมโสโปเตเมียโบราณ เมโสโปเตเมียโบราณอ่ะ มันอารยธรรม โอ้ย 8,000 ปี นี่คือสัตว์ในตำนานเหมือนพญานาคกับพญาครุฑ คุณกับเขาเนี่ยเหมือนนาคกับครุฑนะ อันเนี้ยเป็นสัตว์ในตำนานโบราณของแถบอิหร่าน อิรัก อิหร่าน อิรัก อิหร่านจะมีสิงโตหน้าคนอ่ะ มันจะเป็นสมัยเมื่อ 8,000 ปีที่แล้วมันอาจจะมีสิงโตหน้าคนก็ได้ แล้วคนอียิปต์ที่เห็นเนี่ย เขาก็เลยเอาไปสร้างเป็นสฟิงซ์ คุณน่ะ ดวงไม่ดี มีคนจ้องเล่นงาน เป็นเจ้ากรรมนายเวร เนี่ย เป็นรูปสิงโตหน้าคนกัดกับกิฟฟิน แล้วก็เป็น ความอิจฉาริษยา นกกระเรียนสวรรค์น่ะ มันเต้นสะบัดก้นได้สวยงามมาก แล้วก็มารน่ะ หมั่นไส้มัน มีคนอิจฉา มีคนจ้องเล่นงาน ดวงไม่ดี ดวงไม่ดี ช่วงนี้ดวงตก เหมือนพายผีเสื้อถูกดาบแทง ช่วงนี้ดวงไม่ดี ให้ระวังการทะเลาะวิวาท ให้ระวังการทรยศหักหลัง คุณจะมีปัญหากับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ว่าคุณจะมีปัญหากับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ว่าคุณมีเนี่ย มีพระแม่ตีศักติ อุมาลักษมีสุรัสวดี คุณมีเทพคุ้มครองหลายคน คุณมีพระคุ้มครอง และแน่นอนเนี่ยคุณจะได้ของขวัญของฝาก คุณจะมีความสุขมากขึ้น เพราะว่าคุณน่ะรู้จักการปล่อยวาง เลขนำโชค 837 837 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัว รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ